ตกลงกันตอนนี้ เสียงแตกแล้วครับ อพอพอเอาตัวอย่างแปลกๆมานิดเลยตอนนี้เสียงแตกแล้วเพราะฉะนั้นโสตินทริยังไม่ได้ทำตัวรูปด้วยวาปโรนะ โสตินทริยังเราตัดบทว่าไงนะครับ โสตะอินทริยังก็มันต้อง มันต้องลบสระไหนมันจึงกลายเป็นโสตินนะฮะ
ลบสระอา
ถ้าลบสระหลังมันก็จะกลายเป็นโสตัน เพราะฉะนั้น ในที่นี้มันไม่คือเอามาหลอกเฉยๆว่านักศึกษาจะจะคิดว่าทำรูปด้วยสูตรไหน เพราะฉะนั้นทำรูปด้วยสูตรที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งลองทำดูนะกลุ่มที่หนึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ โสตินทริยัง
จริยัง ศัพท์เดิมเป็นโสตะอินทริยะ
ครับ
แยกพยัญชนะออกจากสระ ด้วยสูตรว่าอุภะพะโคปิตตะมัสลังสเลนะโยชเย
ครับ
เพราะสระหลัง ลบสระหน้า สลาสเลโลปะ นำพยัญชนะประกอบสระหลังด้วยสูตรว่านะเยพลังเต สำเร็จรูปเป็นโสตินทริยัง
ทำได้แล้วใช่ไหมครับ ว่า ทำด้วยสราสเรไม่ได้ทำด้วยวาปโร นะครับ เวลาจะ สังเกตก็คือว่าเขาตัดเป็นโสตินตัดบทเป็นโสตะอินก็แสดงว่าสระอียังเหลืออยู่มันถึงจะปรากฏในบทสำเร็จว่าโสตินใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราลบสระหลังปุ๊บมันจะกลายเป็นอะไรครับ โสตันทริยัง โสตันทริยัง ซึ่งในพระบาลีไม่มีใช้ นะครับบาลีไม่มีใช้แต่ถ้าถามว่าลบด้วยวาปโรได้ไหม ได้ไหมครับ ได้เพราะว่าสูตรเขาบอกไว้แล้ว องค์ประกอบของสูตรก็คือว่าสระไม่เหมือนกันมีสระสุติคือเสียงไม่เหมือนกัน ลบได้แต่ว่าถามว่าลบปุ๊บ เอาไปใช้ปุ๊บเราบอกว่าเราพระไตรปิฎกเป็นเกณฑ์หนึ่งต้องเอาพระไตรปิฎกเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักเลยนะครับในการ เพราะฉะนั้นถ้าพระไตรปิฎกไม่มีโสตันทริยังเราก็ไม่ต้องตัด เราก็ถือว่าเป็นโสตินทริยังอย่างนี้เขาถือว่าเป็นอสันตวิธิเลยนะครับ อย่างนี้แหละก็ถือว่าเป็นอสันตวิธิ ไม่ใช่นิจจวิธิไม่ใช่อนิจจแต่เป็นอสันตะคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับสูตรวาปโรทั้งทั้งที่มันเกี่ยวข้องได้ อย่างนี้เรียกว่าอะไรนะครับ อสันตวิธิเพราะฉะนั้นจงเข้าใจด้วยว่าวิธีสามประการในไวยากรณ์เนี่ยนะครับนิจจวิธิอนิจจวิธิอสันตวิธิอสันตวิธิก็คือแบบนี้ แบบในกรณีของวาปโรสารูปาเนี่ยนะครับ วาศัพท์มันจะ เป็นตัวชี้ว่า มีวิธีอยู่สามอย่างคือ นิจจะอนิจจะและอสันตะนะครับอย่างนี้ แต่ว่าอสันตะอุทาหรณ์ก็คือต้องเอาอุทาหรณ์ที่ไม่ได้ทำด้วยสูตรนี้ทั้งๆที่มี องค์ประกอบ ที่จะทำได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าอสันตะวิธินะครับแต่ถ้าทำได้บ้างไม่ได้บ้างคือพระไตรปิฎกมีทั้งสองแบบอย่างนี้ถือว่าเป็นอะไรนะครับ อนิจจะแต่ถ้าเกิดมีแค่ตัวเดียวเรียกว่า นิจจวิธิอุทาหรณ์ที่เป็นนิจจวิธิในอวาปโรได้แก่อะไรครับ
จักขุนทริยัง
จักขุนทริยัง นิจจอุทาหรณ์คือจักขุนเพราะฉะนั้นถ้าเขาให้ยกตัวอย่างว่าจงยกตัวอย่าง ของนิจจวิธิในวาปโรทั้งสายต้องยกตัวไหนครับ
จัก
จักขุนทริยังส่วนอนิจจะ อนิจจะก็คือตัวไหนที่มีสองอย่างอย่างเช่นยัสสะทานิ รูปนี้ก็ได้ ยัสสะอิทานิรูปนี้ก็มีใช้ ในกรณีเช่นนี้เป็นอะไรครับ อนิจจวิธิเราก็ยกตัวอย่าง อนิจจวิธินี่มีเยอะ อนิจจวิธิมีเยอะแล้วก็อสันตะก็มีเยอะส่วนนิจจานี้ มีน้อย นะครับนิจจมีน้อย นะครับอสันตะอุทาหรณ์ได้แก่อะไรนะครับ
ปันทริยะ
เมื่อกี้โสตินก็ได้หรือสัตทินทริยังเอาอินทรียังอันใดหนึ่งก็ได้ยกมาไม่จำเป็นต้องตามนี้ก็ได้ ขอให้อุทาหรณ์มันเข้ากันเมื่อกี้โสตินทริยังยกมาก็ได้ ในภัททรูปสิทธิก็ใช้ปัญจินทริยานิสัตทินทริยัง เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรายกตัวใดตัวหนึ่ง นะไม่จำเป็นต้อง จำทั้งหมดหรอกเพราะว่าเราอย่างไรเราจำไม่หมดอยู่แล้วว่าตัวอย่างก็คือตัวอย่าง อย่างนี้นักศึกษาจำไม่หมดนะครับ อย่างนี้ ถือว่าได้สามตัวอย่างนะฮะในสูตรวาปโรนี่นะครับหนึ่งนิจจวิธิสองอนิจจสามอสันตวิธิ นะครับ ก็หัด ทำตัวรูปแล้วก็เขียนสูตรนี้ก็เขียนตารางเหมือนกันนะครับก็คือปะทะอะไรนะครับ
ปทะสัมพันธะ
ปะทะสัมพันธะกับ
ปทะเจ
ปะทะเฉทะปะทะสัมพันธะกับปะทะเฉทะ เนี่ยเขียนตารางไปแล้วก็เอาตัวอย่างที่นี่เข้าไปใส่นะครับมันจะได้จำได้เป็น พูดง่ายเป็น อาจจะเอาสมุดมาตัวหนึ่งก็ได้ทำเป็นตารางปะทะเฉทะปะทะสัมพันธะ เรียงไปตั้งแต่ต้นไปเลยนะครับอย่างนี้ นะครับ อุทาหรณ์เหล่านี้คือจากพระไตรปิฎกซึ่งน่าจดจำมาก นะครับตั้งแต่ทั้งหมดเนี่ยที่ยกมานี่คืออุทาหรณ์ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกเลย เพราะฉะนั้น นักศึกษาต้อง ถ้าสามารถ เรียกว่า หาอุทาหรณ์อื่นๆได้ นะครับ ยิ่งดีใหญ่ นะครับนี่อาจารย์ปทรูปสิทธิ์ที่ท่าน ยกมาพอสมควร นะครับ อย่างนี้เพื่อให้เราสามารถคล่องการตัดบทยัสสะธานิศัพท์เดิมเป็นยัสสะอิธานินะครับแล้วก็ถ้าจะดีก็คือทำตัวรูปทุกคำ ฝึกทำตัวรูปปทรูปสิทธิก็คืออยู่กับการฝึกฝนของการทำตัวรูปยัสสะธานิ ศัพท์เดิมเป็นยัสสะอิธานิใช่ไหมครับลบเพราะสระหน้าลบสระหลังด้วยสูตรว่าวาปรวสารูปาสำเร็จรูปเป็นยัสสะธานิ สัญญาติลองทำดูสิครับสัญญาติ
สัญญาอิติ
เอาเอาพระภิกษุสงฆ์ก่อนกันแล้วกันนิมนต์เลยครับ <laughs> รู้สึกว่าญาติโยมยังไม่พร้อม
สัญญาติศัพท์เดิมเป็นสัญญาอิติ
ครับ
ในเพราะสระหน้าลบสระหลังด้วยสูตรว่า วาปโรอสรูปาสำเร็จรูปเป็นสัญญาติ
สัญญาตินะครับ ต่อไป ทาง นิสิตฆราวาสอกตัญญูสิครับ อกตัญญูสิ ศัพท์เดิมเป็น อกตัญญูผู้ไม่รู้คุณ อสิ แปลว่าอะไรอสิ
เป็น
ย่อมเป็นหมายถึงท่านเป็นผู้ อกตัญญู อย่างพระสารีบุตรเป็นอกตัญญูไหมครับ ไม่เป็นก็ได้เป็นก็ได้ นะเพราะคำเลยก็เรียกเลี่ยงเรียกว่าอกตัญญูอกตะแล้วก็ยูอกตัญญูแปลว่าผู้รู้พระนิพพานอันเหตุปัจจัยอะไรๆไม่ได้สร้างขึ้น ก็เรียกว่าอกตัญญูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีไปเจอในธรรมบทพระสารีบุตรเป็นอกตัญญูเราไม่เข้าใจก็นึกว่าพระสารีบุตรเนรคุณ นะครับจริงๆแล้วพระสารีบุตร เป็นก็เรียกว่า แต่มันเป็นการใช้แบบไม่ทั่วไปนะครับเราไปใช้แบบนี้ ไม่ได้เพราะมันเป็นคำปริศนาเป็นการทาย แต่โดยทั่วไปอกตัญญูก็หมายถึงผู้ ผู้ไม่รู้คุณที่คนอื่นเขากระทำไว้กับตนเอง เรียกว่าอกตัญญูมันจะมาจาก อะตัวนี้ปฏิเสธอยู่ ไม่รู้กตะตัวนี้หมายถึงสิ่งที่คนอื่นเขาเคยทำกับเรามาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น โดยทั่วไปก็ เราจะเข้าใจ คำว่าอกตัญญูก็คือคุณลักษณะของคนพาลเป็นคน นะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับเหลือห้านาที ทุกคำนะครับก็สามารถสร้างคำได้ นะครับ สำหรับอสันตวิธีนี่ก็หมายถึงไม่ทำด้วยสูตรนี้ก็จริงแต่ว่าก็ทำก็ทำด้วยสูตรอื่นนะครับ อย่างนี้ สัตตุตโมตัดบทว่าอะไรนะครับ สัตตุตโม ลองตัดบทดูนะฮะ ก็ตัดท่านละคำละคำก็คงน่าจะพอ นะครับท่านหนึ่งตัดสัตตะ อุตตโม ท่านหนึ่งตัดเป็นสัตตา อุตตโม อันหนึ่งเป็นสัตติอุตตโม สระมีกี่ตัวนะครับ แปดตัวเพราะฉะนั้นข้างหลังในอุตตโมเขาบ่งบอกไว้อยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยน เพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถตัดได้ถึงแปดสัตตะอุตตโมกับอะไรนะครับ สัตตาเป็นต้นไปตรงถึงสัตโต ทีนี้ก็เลือกเอาคำคำหนึ่งที่มันถูกต้องที่สุด เลือกอะไรนะครับ เราก็เลือกสัตตะอุตตโม นะสัตตะอุตตโมเพราะนั้นนี่เป็นสนธิภายในเป็นสมาสอยู่แล้ว นะจะเป็นสัตโตก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสนธิภายในแต่ถ้าไม่สนธิภายในมันเป็นได้นะครับ อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ วิธีการสมาสด้วยเราก็จะทำให้เราตัดสนธิได้ แข็งแรงขึ้นน่ะตัดสนธิได้แม่นยำขึ้น เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนักศึกษาไม่ต้องกลัวว่าตัดไม่แม่นตัดไม่แม่นไม่จำเป็นเพราะว่าเราตัดยังไงก็ตัดไม่ได้อยู่แล้ว นะครับคือต้องดูของเขาเพียงแต่ให้เราทำตัวรูปตามเขาทันเท่านั้นก่อน นะครับทำตามเขาทันเพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดเป็นสัตตะอุตตโมลองทำตัวรูปยังไงครับ มันจะสำเร็จเป็นสัตตุตได้อะ จะลบหน้าหรือลบหลังครับมองแค่แป๊บเดียวก็รู้ว่าลบหน้าหรือลบหลังครับ ลบหน้าเพราะฉะนั้นต้องใช้สูตรไหนเข้ามาครับ ใช้อะไรครับ ใช้สูตรอะไรครับ
สลาสเลโล
สราสเรโลปัง นะครับ ถ้าลบหน้าสราสเรถ้าลบหลัง วาปโร นะฮะ วันนั้นเรา อยู่เฉยๆแล้วก็ หน้าสราสเรโลปังหลังวาปโรนะท่องไปท่องมาแต่คนอื่นก็จะฟังแล้วก็งงนะครับ คือให้มันคล่องก่อนว่าไอ้ตกลงหน้าคือสูตรไหนหลังคือสูตรไหนคือเบื้องต้นนี่นักศึกษายังไม่ ไม่ค่อย มันจะสับสนกันไปหมดเพราะว่าเรายังแปลบาลีไม่ค่อยแปลสูตรไม่ค่อยได้ นะครับอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะสัตตุตโมนะเบื้องต้นก็คือทำตัวรูปสัตตุตโมสับเดิมเป็นสัตตาอุตโมนะครับในเรียกพยัญชนะออกจากสระด้วยสูตรว่าอะไรนะครับ
ภะมะ
ปุพามโท อ่า
มังสเลนะ
อ่าลบสระหน้าเพราะสระหลังลบสระหน้าด้วยสูตรว่า
สลาสเลโลปัง
นำพยัญชนะไปประกอบกับสระหลังด้วย
นเย พลังเต
สำเร็จรูปเป็น
สัตตุตโม
สัตตุตโมสัตว์ผู้ประเสริฐ ยิ่งสัตตุตโม นะสัตว์ผู้ประเสริฐยิ่งนะครับ สัตว์ผู้อุดมนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอวาทของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอะไรนะครับบาลี พระโอวาทของพระสุคตพระโอวาทของพระพุทธเจ้าตัดบทว่าอะไรก็สุกโตวาโท สุคตะโอวาโท นะฮะ สุคตะโอวาโทสุคโตวาโทสุคโตวาท นะฮะเราเคยแต่ได้ยินอะไรครับ นวโกวาท <laughs> มีท่านใดไม่เคยได้ยินครับนวโกวาท ที่เรียนนักธรรมหรือธรรมศึกษา นะครับของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าก็เรียกอะไรนะครับ นวโกวาทแปลว่าอะไรครับ นวโกวาโท โอวาทของพระภิกษุใหม่ พระภิกษุใหม่ให้โอวาทพระภิกษุเก่า มันคงจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ผู้บวชใหม่พระนวกะให้โอวาทพระเถระ เหมาะไหมครับ ไม่เหมาะเลย นะครับเพราะนี้อย่างถ้าเราเอามาเทียบกับสุกโตวาโท สุกโตวาโทแปลว่าโอวาทของใครนะครับ ของพระพุทธเจ้านวโกวาโทแปลว่าโอวาทของ พระบวชใหม่ให้โอวาทแก่ใครครับ ให้โอวาทแก่พระบวชเก่า นะครับ เพราะฉะนั้นนวโกหมายถึงเจ้าของนะสังเกตดูให้ดีสุคโตหมายถึงใครเป็นเจ้าของโอวาทนะครับ พระพุทธเจ้า ถ้านวโกเป็นเจ้าของแสดงว่านวโกต้องเป็นเจ้าของโอวาทแล้วก็ให้แก่บุคคลอื่น ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่า เพราะฉะนั้น แต่ที่ท่านตั้งท่านตั้งแบบลักษณะว่าโอวาทเพื่ออาจจะต้องแปลอย่างนั้นโอวาทเพื่อพระนวกะ นะครับโอวาทเพื่อพระนวกะซึ่ง อาจจะ พูดง่ายว่า ไปเทียบกับสุคโตวาโทไม่ได้สุคโตวาโทนี่ไม่ใช่โอวาทเพื่อพระสุคตนะครับ โอวาทของพระสุคตที่ให้แก่ประทานแก่พระภิกษุสงฆ์ อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเอามาเทียบกันได้เฉพาะสนธิเท่านั้นนะฮะแต่ความหมายได้ไหมครับ ไม่ได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นนวโกวาโทตัดบทว่าอะไรนะครับ นวกะโอวาโท ทีนี้ถ้าเป็น โอวาทของพระเถระเราก็จะใช้ยังไงครับ เถโร วาโทตอนนี้เถโรวาโทเพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถสร้างคำผลิตคำขึ้นมาได้เลย นะครับผลิตคำขึ้นมาแล้วเราก็เอามาเทียบเคียงกับ สนธิที่เราทำอยู่ เถโรวาโทเถโรวาท นะเถโรวาโท นะครับเถโรวาโท กับเถรวาทเหมือนกันไหมครับ เถรวาโทกับเถโรวาโทเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนนะเถโรวาโทตัดบทว่าไงครับ หมายถึง โอวาทของพระเถระ อย่างเรา ที่เราได้แปดสิบปีเอ่อขอโทษแปดสิบโอวาทของของพระของพระอาจารย์หลวงพ่อวัดธรรมโออ่ะ อันนั้นถือว่าเป็นอะไรครับ เถโรวาโท แต่ไม่ใช่เถรวาท ถ้าเถรวาทหมายถึงว่า วาทะหรือลัทธิของ ของพระเถระ ลัทธิของพระเถระนี่หมายถึงเป็นชื่อพิเศษแล้วหมายถึงเป็นนิกายแล้ว นะครับนิกาย ของเรานี่แหละเรียกว่า พุทธศาสนานิกายเถรวาท นะครับเพราะฉะนั้นวาทะของพระเถระเรียกว่าเถระวาทะ มีเถระในที่คือใครก็หมายถึงพระมหากัสสปะเป็นต้น ผู้ทำสังคายนาครั้งแรก นะครับคือของเราไม่มีบิดเบือนจากพระวาทะของพระเถระเหล่านั้นเพราะฉะนั้นนิกายนี้จึงเรียกว่าเถระวาทะ นิกายเถรวาทอย่างนี้นะครับแต่ไม่เกี่ยวกับเถโรวาโทนะครับเพราะฉะนั้น เราสร้างคำผลิตคำขึ้นมาได้โดยอาศัยคำเหล่านี้ทิฏฐาสโวตัดบทว่าไงครับทิฏฐาสโว ตัดบทไงครับ เอ่อ เดี๋ยวเสียชื่ออภิธรรมบัณฑิตนะทิฏฐาอาสโว มีด้วยเหรอทิฏฐาอาสโวมีไหมครับอาส เอ่อ เอ่ออาสวะมีด้วยเหรอทิฏฐาอามีอาสวะมีเท่าไหร่นะครับ อาสวะสี่ใช่ไหมครับอะไรบ้างนะครับ กามาสวะ ทิฏฐาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ เพราะฉะนั้นทิฏฐาทิฏฐาทิฏฐาสวะในตัดบทว่าไงครับ ทิฏฐิอาสวะอาสวะคือทิฏฐิ ถ้าเราตัดบทว่าทิฏฐาอาสวะมันก็ตัดได้ตามไวยากรณ์แต่ถามว่ามันมีใช้ในอภิธรรมไหมครับ เพราะคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์ อภิธรรม นะครับเราก็ต้องเอาอภิธรรมความรู้อภิธรรมมาช่วยในการวินิจฉัย ตัดบทว่าทิฏฐิอาสวะ นะครับ อันนี้ ผู้ที่เรียนอภิธรรมก็จะได้เปรียบในการตัดบท นะครับแต่ถ้าเราไม่เคยเรียนแล้วก็ตัดตั้งแต่ทิฏฐะไปเลยทิฏฐาอาสโวทิฏฐาอาสโวทิฏฐิอาสโวกว่าจะตัดได้ถึงแปดพวกจบไปแล้วทำตัวรูปเสร็จเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทิฏฐิอาสโว ทำตัวรูปลองทำดูสิครับสักรูปหนึ่ง ทิฏฐาสโว ศัพท์เดิมเป็น
ทิฏฐิอาส ในเพราะสระเฮ้ยนักแยกก่อน
อ่า
แยกพยัญชนะออกจากสระ ด้วยสูตรว่าปุพพะมะโกทิฏฐมัสลังสเลนะวิโยชเย ในเพราะสระหลังลบสระหน้าด้วยสูตรว่าสลาสเลโลปังนำพยัญชนะประกอบสระหลังด้วยสูตรว่านเยปลังเต สำเร็จรูปเป็นทิฏฐา
ก็ง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะทิฏโถโคตัดบทว่าอะไรครับ
ทิฏฐิโอโค
อ่าอันนี้ก็เราก็เทียบเคียงกับทิฏฐาสโวแล้วก็ตัดไม่พลาดแล้วนะทิฏฐิโอโค โอคะคือทิฏฐิ โอคะสี่ที่อาสวะสี่นะครับที่เราเรียนในอภิธรรม อย่างนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า มันก็จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อการเรียนพระไตรปิฎกนะครับไวยากรณ์เนี่ย ถ้าเราได้เรียนไวยากรณ์ก่อนที่จะไปเรียนอภิธรรมนี่ยิ่งสนุกกว่านี้ นะครับแต่นี้เรา มันก็ธรรมดาคือเราเลือกไม่ได้นะครับเพราะว่า นักศึกษาได้มาเรียนตรงไหนก็ก็ถือว่าดี นะครับ จักขายตนังตัดบทว่าอะไรครับ
จาก
จักขุเราก็ตัดได้แล้วจักขายตนะเราก็ไปดูที่อายตนะอะไรนะครับ มันมี อายตนะยมกหรือฮะ ในยมกก็มีอายตนะยมกเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นอายตนะขายตนังมีมาตั้งแต่เรื่องรูปเรื่อง นั้นอยู่แล้วเรื่องอายตนะสิบสองอ่ะ เพราะฉะนั้นจักขุอายตนัง เมื่อกี้จักขุนสี่ จักขุอินทรียะ เหมือนกันไหมครับ สำเร็จไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่มีองค์ประกอบเหมือนกันไหมครับ เหมือนพร้อมที่จะทำด้วยสูตรวาปรวสารูปาไหมครับ พร้อม ถ้าเกิด จักขุ เราคิดว่าลบ ลบสระ หลังใช่ไหมครับ ลบสระหลังก็จะเหลือเป็น จักขุยตนัง จักขุยตนัง ซึ่งก็ไม่มีใช้ เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกมีใช้แค่คำว่า จักขายตนังไม่มีคำว่าจักขุยตนัง นะครับอันนี้ก็ เราเป็นผู้ตาม เป็นผู้ตามเราก็ต้องตามอ่ะเราไม่ไม่ใช่ว่าผู้ผลิตภาษา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา จะจะใช้จักขุยตนัง ซึ่งจริงๆแล้วจักขุยตนังมันน่าจะเข้าใจมากกว่าที่ซ้ำไป นะครับจักขุยตนังเหมือนจักขุนทรียัง นะครับมันจะเข้าใจมากกว่าจักขายตนังแต่ว่าอาจจะ อาจจะ คือ พูดง่ายว่ามันมีอุมีอะ มีอุมีอะมันฐานคนละฐานกัน นะครับพอฐานคนละฐานปุ๊บจักขุยะ มันอาจจะอ่านยากกว่าจักขายะ เพราะฉะนั้นก็เลยเขาใช้คำว่าจักขายะนังน่าจะเป็นคำที่สิริสิริฐะมากมากกว่า สิริฐะก็คือวาจาสิริฐะก็คือสละสลวยมากกว่าเสียงมันจะอ่ามันจะอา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 เป็นฐานเดียวกันหมดเลย นะครับอันนี้อันนี้ก็ ก็ดูที่ฐานด้วยเพราะนั้นก็เลยใช้คำว่าจักขายตนังไม่ใช้คำว่าจักขุ ยตนัง นะครับอุเป็นคนละฐานกับอะแต่ถ้าอาเป็นฐานเดียวกันกับอาเพียงแต่ยาวสั้นเท่านั้นเอง มันจะออกเสียงได้ง่ายกว่าเพราะนั้นก็เลยท่านสัมพันธ์เป็นจักขายตนังไม่สัมพันธ์เป็นจักขุ ยตนัง เนี่ย นะครับ อายตนะคือจักษุ โสตายตนะเป็นต้นก็พึงทราบทำตัวรูปเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถทำตัวรูปได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆเลย นะครับถ้าเราเอา เอามาจากที่อื่นด้วยนะครับอายตนะทั้งหมดแทบจะทำ ด้วยสูตรสองสูตรเนี่ยใช่ไหมครับตั้งแต่จักขายตนะโสตายตนะคานายตนะทำเหมือนกันหมดไหมครับ เหมือนเลยอ่ะ นะชิวหายตนะกายายตนะนะมนายตนะ เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้น ทำตัวรูปให้คล่องตัวใดตัวหนึ่ง นะฮะ สมมุติว่า วาวาปโรก็ต้องหนึ่งตัวอย่าง สราสเรโลปังก็ต้อง หนึ่งตัวอย่างไม่ต้องเอามากเอาแค่ให้คล่องแค่ตัวอย่างสูตรละตัวอย่างสูตรละตัวอย่างพอแล้ว เดี๋ยวนี้เราก็สามารถจะ ทำสูตร ตัวรูปอื่นได้โดยการเทียบเคียงกับตัวรูปที่เราคล่องนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักศึกษาก็คือทำตัวรูป ก็คือ มีเท่าไหร่สมมติสามสิบ สามสิบกลุ่มแล้วก็ทำตัวรูปให้เฉพาะ คำที่เป็นตัวเป้งๆตัวหัวหน้าให้ได้นะครับอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ก่อนสอบนี่เราต้องทำตัวรูปให้ได้อย่างน้อยๆตามตัวเลขที่กำกับไว้ ตัวเลขที่กำกับไว้ก็คืออย่างจักขุนทริยัง ถือว่าเป็นตตัวอย่างที่สองนะฮะตัวเลขในสนธิมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับตัวอย่าง สามสิบสามเองเลยทั้งหมดจบสนธิเลย จบสนธิเลยมี ที่ที่ให้ชีตไปแจกให้ชีตเมื่อวานเนี่ย นะครับอันนั้นแหละคือตัวอย่างถ้าทำตัวรูปได้ทั้ง แค่ครบจำนวนตัวเลขนั้นก็ถือว่า น่าจะ เป็นที่พอใจแล้ว นะครับอย่างนี้เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง สร้างคำเท่าที่จำนวนที่มีอยู่ให้ได้ให้คล่อง นะครับก็จะสามารถ สอบสนธิผ่าน แล้วก็ มีแปลสูตรบ้างนะฮะ มีแปลสูตรมีอะไรบ้างอย่างเนี้ย แปลสูตรนะแปลสูตรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแปลสูตรแล้วก็ ก็ถือว่าเราทำตัวรูปได้แล้วก็แปลสูตรได้นะครับอย่างนี้